แล้ว พาน้องเอซี่นอนเอเอก่อนนะ เออ เขาว่าจะ
โดดมาสัก
เอเอ น้องเดซี่ง่วงนอนแล้วค่ะ น้องเดซี่ง่วงนอนแล้วค่ะ ตึงดึง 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 เบิ่งมันสิออก มันสิออก มันสิออกแล้ว มันสิออกแล้วพี่น้อง มันสิออกแล้ว ตึง <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ น้องเดซี่ บ๊ายบายสิ เดซี่ ปิโกลา ไม่นอนบ่ลูก โดดลงเปลเลยบ่ลูก นู้นโดดลงเปลเลยเหรอคะ ไม่นอนแล้วค่ะมามิ ไม่นอนแล้วค่ะ ไม่อยากนอนเวรแล้วค่ะ เออ นั่งเล่นอยู่นี่แหละ อย่าไปไกล แต่สันมามีก็สิจับล่ามคอเด้ เข้าใจบ่ อยู่นำหมู่นี่ล่ะ เข้าใจบ่ โอเค